ดีเจวันนี้มาเจอกับ Mr.Dorazaza นะฮะ กับ เซิร์ฟเวอร์ Hypixel นะฮะ ไม่มีอะไรเล่นมาเล่น Hypixel ทำไมอยู่คนเดียวไม่เข้าใจ โอ้เดี๋ยว อ๋อ Player off แน่เลยกูว่าละ <sighs> เล่นอะไรดี Warlord ทีรัน อะไรเนี่ย Galaxy War สงคราม Galaxy Game อะไรวะ เอ้ยมีแวมไพร์ด้วย Game อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย โอ้เดี๋ยวกระตุกโอ้ คนเล่นเยอะนะเนี่ย quest เหลือ Q10 for asset in any mode อ๋อ ต้องเล่น30 แมตช์ complete one match นี่ Dominate โอ้โห Dominate อยู่ไหนวะ โอเคนะจุ ปุปุ โอ้ดูอาวุธเขาสิ ของเราแม่งมาเป็นค้อนเลยอะ เมื่อไรจะได้เล่น อ๋อ เหลืออีกคนหนึ่งว่างั้น ขี่ม้าแม่งไง <laughs> โยคานาโยโด ใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ โอ้โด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  โอ้โดโจโดโจเอ๊ะ โดดลงมา ปึ๊บ ขึ้นไม่ได้ เศร้าแบบ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นไงดี เราต้องปากกัว ฉันอยากจะปีนขึ้นไปข้างบน ไม่ได้อะ เงียบ โอ้โห ห้องแม่งใหญ่ว่ะ 46 เต็ม 60 ผมนี่อึ้งไปเลย player ตอนนี้มีกี่คนวะ ไม่รู้อะ 54 แล้วเว้ย 56 57 58 59 100สิ เอ้ย 59 แล้ว 100 นี่กูตกเลขใช่ไหม โอ้ย แล้วเหนื่อยใจ 59 แล้ว 100 โอ้ 59 แล้วต้อง 60 อ้าว มีคนออกไป ไปดู เศร้าแบบ โดมิเนตนี่คือต้องยังไงนะ ยึด ป้อมเหรอ เท่าที่รู้สึก โอ้ ผมเครื่องผมนี่ถึงกับแหลกกันไปเลยทีเดียว คนแม่งเยอะจัด อะไรเนี่ย Capture the Defeat น่าจะประมาณให้ยึดฐานแหละ นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นสายเมจนะครับ ไม่รู้กันไหม ไม่ แม่งยึดไปแล้ว ทีมแดงแม่งยึดไปแล้ว แล้วแต่ละทีมมันอยู่ตรงไหนกัน กูยังไม่รู้เลย เอ้ย ทีมแดง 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 เยสได้1 assist แล้วเว้ย ยึด blacksmith ไปแล้ว เฮ้ย ทีมแดง ตามมันไป ชิบหายแล้ว ชิบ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 เอือตาย เฮ้ยทำไมมันเก่งจัง เลเวล 11 พวกมึงเวลเท่าไหร่เองอะ เราอยู่ไหนเนี่ย เวล 5โดนยึดไปแล้วอะเศร้าแป๊บ โอ้ ปล่อยแม่งเลย โดนใครก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ อย่า เอื้อตาย เพิ่งเกิดมาไม่นานก็ตายอีกแล้ว เศร้าแป๊บ แต่ละที่มันอยู่ตรงไหนกันวะโอ้โหอยู่ตรงหน้าที่กูเกิดเมื่อกี้เลยเหรอ 2 1นี่กูฟิวชั่นกับใครเนี่ย ตื้อตื้อ เสียงเกมแม่งโคตรอลังอะ ปล่อยพลัง ปล่อย ตูมอัดเต็มหลัง ใช้เกาะปึ๊บ โอ้ จะตายหาแล้วน่ะ โอ้โหโอ้โห assist ขึ้นรัวๆเลยแล้วกูก็ตายแล้วกูก็ยังไม่รู้ตัวเลย <laughs> กูยังไม่รู้ตัวเลย มีฮิวอยู่ตรงนี้ นัวเนียอะไรกันขนาดนั้นวะ บู150บู160 2 second บวก 2 per second ขอวิ่งไหม หรือขี่ม้าดิ เออวิ่งไปนั่นแหละขี้เกียจขี่ damage ขึ้นรัวๆเลย เยี่ยม6 assist แล้ว โอ้ยเช็ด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 โอ้ อยู่นู่นอยู่นู่น แม่งอยู่นู่นแม่งอยู่นู่น ไม่มีพลัง ปล่อยไปแม่งไม่โดนใครเลย โคตรโหดเลยกู เกมแบบยึดป้อมนี่เอง assist 6แล้วเว้ย เฮ้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนเรา ตีฟรีตีฟรีบ่ ตีฟรีบ่ ตีฟรีบ่ assist 9แล้วเว้ยเขาบอกต้อง15ใช่ไหม ต้องมีคนคุมฐานอยู่อะ เฮ้ยวิ่งไปฐานที่มันยึดแล้ว วิ่ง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  เราต้องทำอย่างนี้นะฮะ ตูมไม่โดนใครเลย ไงโหดไหมล่ะแล้วนี่อะไรเนี่ยกูยังใช้ไม่เป็นเลยเนี่ย เอ๊ะตกไอ้เหี้ยโดน damage ฟรีอีกกู เย้ capture ได้แล้ว แล้วกูก็ได้10 kill เอ้ย1 kill กับอีก10 assist ตามภารกิจบอกให้ทำ15เยี่ยมเฮ้ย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  เฮ้ยมันวิ่งมา มันวิ่งมา มันวิ่งมา มันวิ่งมาเฮ้ย เดี๋ยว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 กูยังไม่อยากตาย เลือดมันยัง 5,000 ครบอยู่เลย เดี๋ยวก่อน เลือดตาย ฆ่ามันได้11 assist เลย โคตรโหด ปิ้ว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  ทีมเราทำไมตอนแรกแม่งเหมือนแบบ เฮ้ยออมแรงไว้ก่อนหลังๆแม่งตูมตูมโอ้โห ขอ assist หน่อยขอ assist หน่อย ตูม ไข่ข้าวะ อย่าให้กูเจอ เฮ้ยอย่าเพิ่งชนะสิยังไม่ครบ15เลย ยึดไปก็ดี กูยังไม่อยากชนะกูอยากทำ quest ให้เสร็จ ผมนี่ขี่มาเอ้ยทำไมม้ากูถอยหลัง ผมนี่อึ้งไปเลย เอาแม่งยึดฟาร์มไป กรับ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  อยากได้ kill I want more kill แค่4เองกูขอหน่อยเถอะ เศร้า ไม่ผ่าน เหลืออีก4 คิวเองอะอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ นี่มีอาวุธ drop ด้วย อยากได้อะ นะ เราจะต้องเอา quest นี้ให้ได้ โอ้โห โอ้โห ผมนี่ตกกันเลย ได้อะไรวะ Weapon Inventory อันนี้ damage 85 ถึง 115 อันนี้ก็ 85 ถึง 115 Crit multiplier จะลดลง ส่วน crit chance จะเพิ่มขึ้น เลือดจะเพิ่ม 196 Max Energy บวก15 อันนั้นคืออันที่กูมี เออ ชาร์จเดิมดีกว่าไหม หรือชาร์จไหนดี เฮ้ย อันนี้ก็เท่ากันนี่หว่า Max Energy บวก12 Heart บวก137น้อยกว่า Crit chance กับ crit multi เยอะกว่า ใครเล่นอะไรวะ Legendary ทำไม่เสร็จเลย quest อ่ะ quest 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 52แล้ว เข้ามาคนก็เยอะเลยเว้ย ดึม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  โอ้มาลีมีลูกแมวเมียวรอไป โอ้โห ไม่ถึง นี่ไม่มีอะไรเล่นแล้วใช่ไหม เลยมาเล่นอันนี้ ใช่ 3 2 1 ฟืด ปูด ผมนี่ขี่ม้าเลย ตูดูด อยากได้15 คิว คิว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  กูตกน้ำเยี่ยม เราก็ต้องรอม้า recharge อีก เลือดกูมี 1,400ใช่ไหมส่วนไอ้พวกตัวธรรมดามันจะมี ไอ้พวก warrior มันจะมี 1,500ใช่ไหมโอเค ดอย ขี่ม้าขึ้นไปดีกว่ามันจะง่ายกว่าเยอะเลย ตืดตืด ช่วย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  100% เต็มตูด เฮ้ยกูโดนอะไรวะ ไม่ไง ริง เชฟ ริงริงโอ้โห เอื้อตาย อ้าวทำไม assist ยังศูนย์อยู่เลยอ่ะเมื่อกี้เสียงนี่บริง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 ไงนะ ต้องการ assist อะ ไม่ค่อยต้องการ kill เท่าไหร่ ตาม quest เขาบอก assist ก็ได้เอ้ยแต่เกิดใกล้ๆอย่างนี้ก็ดี เฮ้ยมันยึดไปแล้วชิบหายแล้วไง วิ่ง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  มานาหมดมานาหมด อ้าววะวะวะมานาหมดมานาหมดไม่ใช่ละ ลิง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  เยี่ยม เอื้อแม่งตายห่า โดนายไม่ชินกัน อัด skill ตามมันไป เอื้อดอง อ้าวมันทำอะไรวะ ตายเยี่ยม เย่ได้ assist สกอร์ไม่ค่อยขึ้นอย่างเงี้ยแหละดีกูชอบ <laughs> ผมนี่อัด skill แม่งเลย กลับมานี่ มันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนแล้ววะ assist 4แล้วเว้ย อาวุธใหญ่เหรออาวุธใหญ่เหรอฮะ มันรอดไปได้ยังไง ไม่โดน โอ้เชิด ปล่อย skill ทุกอย่างที่ข้ามีอะไร เชิดชิตาย <laughs> ทำไมต้องโดน capture อีกด้วยอ่ะ เศร้า <coughs> แล้วทำไมอาวุธที่ฝั่งมันโหดจังมา เฮ้ยสกอร์อย่าเพิ่งขึ้นสิ อ๋อ เอาเข้าไป โดนไฮแมชชีนกัน6แล้ว ต้องการ assist อะ เฮ้ยกูขอ โอเคได้ assist ปิ้งปิ้งเลยเสียงนี้ปิ้งปิ้งเลย โดนไฮ มึงเป็นอะไร ทำอะไรมึงทำอะไร อัด skill อัดเข้าไป เยี่ยมได้คิวอู้รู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  โอ้ยมันขึ้นมาพอดี หนึ่ง ปึ๊บ8 คิวแล้วเว้ย หมายถึงรวมทั้งหมดอะ8 อ้าวกูได้รัดคนอื่นเหรอ อยู่ดีๆกูก็ได้รัดเฉยเลย 9เฮ้ยอยากได้ assist ตีหน้าด้านๆเลย ทำไม assist ไม่ขึ้นนะ อ๋อมันขึ้นคิวเลยนี่หว่า อ้าวกู assist เอ้ายังไงกันแน่ ผมนี่อึ้งเลย โอ้ยทีมแดงมึงจะรีบไปไหน กูขอคิวหน่อยดิ ปล่อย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  โอเค7 8 9โอ้ยไม่ทันอ่ะอะไรอ่ะ ไปดู ผมนี่เศร้าเลย ปึ๊บ แล้วก็จะมามุงกันที่ NPC ตัวนี้ <sighs> Go back ปึ๊บ รีแพร์อาวุธปึ๊บได้อะไรมา ตุ้นดื้อดื้อ ฟิมซี่ ไหนวะ ฟิมซี่ เนี่ย โอ้ย โอ้ ดู โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้างั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายมาเล่น2เกม วาลอดคูปองวาลอดฟอร์อะไรน่ะ ออฟแรงสโต hypixel.net โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ โดนใจกด Subscribe ไปเลย